กี่ยวกับเรื่องว่ามีการปิดโรงงานแล้วก็ไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมขออนุญาต เล่าภาพรวมให้ฟังถ้าพวกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า10 ปีที่ผ่านมา GDP ไทยโตต่ำต้อยเหลือเกินไม่มี infrastructure development โครงการใหญ่ๆเลยที่เราทำกันมาส่งผลให้ consumption เนี่ยโตเฉลี่ยเนี่ยแค่ประมาณ 3% ต่อปีเป็น K-shape recovery หรือเป็นช่วงพีระมิดนะครับ K-shape ก็คือว่าช่วงบนก็คือโตคนที่รวยแล้วก็คือรวยอีกรวยไปเรื่อยๆคนจนก็คือต่ำต้อยต่อไปเรื่อยๆการลงทุนของทั้งภาครัฐและเอกชนก็ค่อนข้างจะ flat นะครับอยู่ประมาณแค่ 1% เท่านั้นเองตรงนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ๆมีอยู่5ข้อด้วยกันนะครับอันแรกเลยนะครับอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมีการปรับตัวเข้ากับความต้องการของโลกสมัยใหม่ซึ่งเราก็มีการปรับตัวช้ามากในช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นที่มาที่ไปทำไมผมถึงต้องเดินทางไปต่างประเทศต้องมีการเจรจากับทางบริษัท tech ใหญ่ๆอย่างเช่น Google Microsoft AWS เพื่อที่เข้ามาสร้าง Data Center เพื่อเป็น Infrastructure พื้นฐานในการที่จะรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างผลกำไรให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับทำให้เศรษฐกิจ ดีขึ้นข้อที่2ก็คือเรื่องของการนำเข้าพลังงานเยอะนะครับซึ่งเป็นแล้วก็เพิ่มผลิตชิ้นส่วนจำนวนมากนะครับซึ่งเราเป็นผู้ผลิตที่อยู่กลางน้ำนะครับผลิตเป็น part เป็นหลักข้อที่3ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของ trade war หรือเรื่อง geopolitics เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทำให้ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีจุดยืนเป็นกลางนะครับแล้วก็ไม่ทะเลาะกับใครแล้วก็พร้อมที่จะเป็นคู่ค้ากับทุกคนเนี่ยก็ทำให้เรามีการส่งออกได้น้อยลงนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องมีจุดยืนทางด้านการต่างประเทศที่ชัดเจนแล้วก็ต้องเดินทางไปพูดคุยกับ ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับทำให้ต้องมีการเดินทางไปพูดคุยกันตลอดเวลานะครับเพื่อทำให้เขามีความมั่นใจในการที่จะมาลงทุนแล้วก็ซื้อสินค้าไทยด้วยข้อที่4คือการลงทุน ก็ต่ำนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งให้ทาง สภาทราบไปว่าครั้งสุดท้ายที่เรามีโครงการลงทุนโครงการใหญ่ๆเนี่ยก็คือโครงการสนามบินสุวรรณภูมิสมัยท่าน นายกทักษิณเมื่อสักเกือบ20 ปีที่ผ่านมานะครับจากนั้นมาเราไม่มีโครงการใหญ่ๆเลยที่มีการลงทุน infrastructure ที่ใหญ่ๆเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการบริโภคในประเทศไทยเนี่ยครับถ้าเกิดเราตัดภาคท่องเที่ยวออกไปเนี่ยก็ถือว่าไม่มีการเจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับซึ่งการท่องเที่ยวจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยก็เป็นการใช้นโยบายหลักไม่เป็นการไม่ใช้งบประมาณเป็นหลักทำให้เป็นหนึ่งใน growth engine ของการที่เราสามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจไปได้ทำไมที่มาที่ไปของต้องเป็น digital wallet เพราะถ้าเกิดมีเงินใหม่เข้ามาจะเป็น 450,000 ล้านหรือจะเป็น 500,000 ล้านก็ตามทีเนี่ยถ้าเป็นเงินใหม่ใส่เข้าไปในระบบเนี่ยโรงงานเหล่านี้จะมีการผลิตสินค้ามารองรับการ ซื้อของพี่น้องประชาชนที่จะมีเงินเข้าไปในระบบหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในการวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเกิดการผลิตเกิดการจ้างงาน นะครับประชาชนก็เริ่มมีความหวัง